ก็ต้นมัดจำไว้แล้วอ่ะ แล้วถ้าไม่ไปจ่ายต่อเงินที่มัดจำก็คือเสียไปเลยอย่างเงี้ยหรอ
แล้วถ้าน้องไม่ได้เรียนล่ะ น้องไม่มีจ่ายค่าเทอมจะทำยังไงคิดถึงอนาคตน้องบ้างไหม เราไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอต้น
ต้นว่าให้ตองพักเรียนไปก่อนไหมอะแม่
ต้นต้นพูดอย่างนี้ได้ยังไงแม่ส่งต้นเรียนจนจบ แล้วต้นจะไม่ให้น้องเรียนจบเหรอ ทำไมต้นเห็นแก่ตัวลูก
แม่ฟังก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมอะมันก็จะหายไปเลยแต่ถ้าเราเอาเงินไปลงทุนอะ เราก็ค่อยเอาเงินกำไรไปจ่ายค่าเทอมให้ตองก็ได้ไง
แล้วเราไปหาเงินก้อนใหม่ไม่ได้เหรอ การเรียนน้องไม่สำคัญก่อนเหรอต้น ต้นแยกแยะหน่อยนะ เรายังมีปัญญา เรายังมีหาทางได้นะ แต่ค่าเทอมน้องมันรอไม่ได้ต้นเข้าใจไหม
แล้วพระพ่อ
เกี่ยวอะไรกับพระพ่อ พ่อให้ไว้เป็นสมบัติของต้นกับอองตองนะ ต้นอย่าบอกนะว่าต้นจะเอาไปให้เขาเช่าหรือขายอ่ะ ต้นทำแบบนั้นไม่ได้นะ
สรุป
แม่ไม่ยอมนะ
คือแม่ไม่ไว้ใจต้นใช่ปะ
ไม่ สมบัติที่พ่อให้ไว้เป็นของทั้งคู่ไม่ใช่ของต้นคนเดียว
แม่ต้องเข้าใจว่าการลงทุนน่ะมันจะได้กำไร
การลงทุนมันมีความเสี่ยงไหมต้นแล้วถ้ามันขาดทุนล่ะ แล้วไม่มีสมบัติเหลือทำยังไง
แล้วจะเอาไงอ่ะจะหาเงินจากไหนอ่ะ
จ่ายค่าเทอมน้องก่อนต้น
แล้วยังไงต่อ
รอ
รอเหรอ
ใช่
ไปเองแล้วกัน
ไหนอะพระ
นี่ครับ
ได้มาไหนอะ
ของที่บ้าน
เดี๋ยวข้าดูก่อนนะ แท้หรือเปล่าเนี่ย นี่จะเอาเท่าไหร่เนี่ย
ผมขอแค่ห้าหมื่นครับเฮีย
เฮ้ยห้าหมื่นมากไป สามหมื่นแล้วกัน
ถือว่าเป็นทุนให้ผมเถอะนะครับ ผมขอห้าหมื่น
นี่เห็นแก่หน้าตาเจียมเจียมของเองนะเนี่ย เออข้าจะเอาไว้
ขอบคุณครับเฮีย
ห้าหมื่น ถือว่าเองไปทำทุน
ขอบคุณนะครับเฮีย
อืมโชคดีนะ
แม่ พี่ต้นเขาไม่กลับบ้านมาจะเป็นเดือนแล้วนะแม่
ไม่ต้องห่วงพี่ต้นเขาหรอก เขาก็อย่างนี้แหละ หายไปสักพักเดี๋ยวก็กลับมา
อืมแน่ใจนะ
อืม เขาสบายด
แต่มันจะเดือนแล้วอ่ะ
ี พี่ต้นเขาสบายดี เขาก็อย่างนี้แหละ กลับมาทีไรเดี๋ยวเขาก็ ทำให้เราเซอร์ไพรส์เองแหละ
ค่ะ
ไปตำพริกต่อ
สวัสดีครับเฮีย
ไม่ดีเนาะ
ผมมาซื้อผ้าคืนครับ
องค์นั้นเหรอ
ครับ
เองซื้อคืน เท่าไหร่อ่ะ
ก็ตอนนั้นผมขายเฮียห้าหมื่น วันนี้ผมซื้อเฮียแสนหนึ่ง
แสนนึง มันจะไปได้ยังไง นี่ขายข้าวตั้งนานแล้ว ราคามันก็ไปไหนต่อไหนแล้วตอนนี้
เอาแล้วตอนนี้มันเท่าไหร่อะครับเฮีย
เยอะ ยังจะซื้อคืนได้เหรอ
เท่าไหร่อะ
เฮ้ยมันเยอะอะ นี่จะมีตังค์เปล่าเนี่ย ฉันมาซื้อคืนเนี่ย
เฮียบอกมาดีว่าเท่าไหร่
แต่เองมีห้าแสนน่ะ ข้าจะคืนพระให้
แล้วทำไมตอนนั้นเฮียไม่บอกผมอะทำไมเฮีย
บอกอะไร
ทำไมเฮียซื้อไปแค่ห้าหมื่นอะ
ตอนนั้นเองบอกขายห้าหมื่น แล้วจะให้ค่าจ่ายห้าแสนเหรอ คิดดูให้ดี เองบอกขายห้าหมื่น
แสดงว่าเฮียไม่ยอมบอกราคาจริงกับผมใช่ไหม
ข้าจะไปรู้เหรอราคาผ้ามันจะวิ่งไปถึงไหน เองเอามาให้ข้า ข้าก็ต้องซื้อเก็บไว้อีกกี่วันกี่เดือนข้าจะไปปล่อยได้
โอเคเฮีย สรุปตอนนี้นะผมจะซื้อคืนอ่ะห้าแสนใช่ไหม
ห้าแสนสดนุ้ยมีเปล่า
อืมเฮียห้าแสน
ถึงนัวห้าแสนเนี่ย
เฮียก็เช็คดูดิครับ
ยังตังห้าแสนมาจากไหนวะ
ผมขอพาผมคืนหน่อย ขอบคุณนะครับเฮีย
เออ มันเอามาจากไหนวะ
สีผมสีนี้สวยนะลูก
ค่ะแม่ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนอองตองไปมัดผมไหม
หนูก็ไม่ร้อนค่ะ
แต่ก็สวยดี แม่ก็ชอบนะสีเนี้ย
ค่ะ
นี่พระพ่อครับ ต้นเอาพระพ่อไปขาย แล้วก็เอาเงินไปลงทุน ทำธุรกิจ จนธุรกิจเติบโต ได้กำไรมา ส่วนนี้เงินครับ ต้นเอาไว้แม่ ไว้จ่ายรายเดือน แล้วก็เป็นค่าเทอมให้ตอง จนกว่าจะจบมหาลัย ต้นขอโทษ ที่ผมทำแบบนี้ แต่ต่อจากนี้ไป ครอบครัวเราจะไม่ ครอบครัวเราจะไม่ลำบากแล้วนะครับแม่ ขอโทษนะครับ
อืมหนูคิดถึงพี่ต้นมากเลยนะ
หายไปนานนะ รู้ไหมว่าแม่เป็นห่วง รู้ไหมว่าน้องบ่นหา ภูมิใจก็ภูมิใจนะ แต่แม่อดห่วงไม่ได้เข้าใจไหม ยังไงลูกก็คือลูก แม่ห่วงแม่หาตลอด ต้น กลับมาอยู่บ้านเรานะ ไม่เป็นไรหากลูกคิดทางดี ย่อมเป็นศรีแก่ตัวลูกแม่มองเห็น บ้างดุด่าด้วยความรักแม่จำเป็น ไม่ลำเค็ญเพราะครอบครัวคอยช่วยกัน